ระบบ เลี้ยงปลานะครับ มีทดลองไว้ หลายระบบ ระบบล่าสุดนี่คือเป็นระบบเขาเรียกว่าระบบน้ำหมุนเวียน RAS นะครับใช้ถัง มาเชื่อมโยงกันแล้วก็ทำระบบให้น้ำมันหมุนวนนะครับแล้วก็กรองน้ำด้วย อันนี้ ก็ จะเลี้ยงปลาพวกปลาทับทิมปลา นิลพวกนี้นะครับ น้ำก็จะวนมาเรามีระบบกรองเนาะก็จะไหลลงนี้ครับนี่ระบบกรอง ไหลลงบ่อกรองนะครับมันจะกรองสีแท้งนี่นะแล้วก็ดูดขึ้นมา นี่แล้วก็มาไหลนี่อันนี้เพิ่งเซตระบบเสร็จในบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ก็จะ ทดลองดูนะครับจะได้ผล ตอนนี้รันระบบหนึ่งที่เซตไว้นานแล้วก็คือเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เลี้ยงปลา แบบ กรองแต่ว่าไม่ใช้เครื่องกรองเนาะไม่ใช้พวกสารกรองใช้ระบบน้ำกรองเอา นะครับแล้วก็ รันระบบมานี่มันก็จะมีปลาอยู่ครับนี่ก็มีปลานิลปลาอะไร เหมือนกันอันนี้เติมอากาศด้วยเนาะเป็นระบบ สองระบบ พ่วงกันเนาะอันนี้เป็นระบบเติมอากาศคือทำ Biofloc ไปด้วย แล้วก็ระบบหมุนเวียนน้ำด้วย ข้างบนนี้ ปลูกแหนแดงนะครับเลี้ยงแหนแดงไว้ให้ปลาเพราะว่าเลี้ยงปลากินพืชข้างในก็จะมีปลา ตะเพียนปลานิลปลาทับทิมอยู่ข้างในนี้เลี้ยงแหนแดงไว้เลยไม่ค่อยได้ให้อาหารครับที่นี่ คืออาทิตย์หนึ่งให้เข้ามาครั้งให้แหนแดงเลี้ยงไว้ในบ่อเลยแต่เราทำกรองไม่ให้พวกเศษแหนแดงเข้าไป เขาเรียกว่าไปบัสใน ตัวปั๊มอยู่นี่เนาะก็จะไหลมานี่นะครับมีระบบนี้นะครับ ต่อเหมือน เป็น ชุดประกอบขึ้นมานะครับ ลองต่อระบบบริหารจัดการน้ำดูว่าให้น้ำมันขึ้นไปแล้วมันไหลไปไหนบ้างนะ ใช้ปั๊มแบบ เล็กๆนะครับปั๊มเล็กก็คือปั๊ม ตู้ปลานะครับ ที่วัตต์ต่ำมากเนาะ ผมใช้ปั๊มประมาณ10 วัตต์ แต่ละอันค่าไฟก็นิดเดียวนะครับไม่ถึง100ลองดูนะครับ อันนี้ระบบหนึ่งแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นระบบ Biofloc ร่วมกับ Aquaponic นะครับลองดู ใช้น้ำปลานะครับ จะเลี้ยงปลาทับทิมเนาะอันนี้ผมก็จะ ไม่ค่อยได้ให้อาหารเนาะอันนี้นานๆมาให้อาหารแล้วก็ให้เขากินแหนแดงด้วย ให้หัวอาหารด้วยผสมถ้ามีเวลาเข้ามาดู เติมอากาศเข้าไปนะครับแล้วก็ให้น้ำหมุนวนเข้าไป ที่ตัวอันนี้ใช้ กรองน้ำอีกทีนึงก็คือใช้ผักนะครับอันนี้เป็นผักแพรวผักไทยนะครับ กรองน้ำ จุ4อันเนาะแต่บ่อนี้นี่ผมลองพ่วงแบบถ้ามันไปได้2บ่อ บ่อขนาดอันนี้ขนาด 1.50 เมตรเนาะนี่แล้วก็ไอ้ถัง1,000 ลิตรอีกถังหนึ่ง คือใช้ระบบให้น้ำมันไปหากันหมดเลยนะครับจากปั๊มตัวเดียวนี้นะครับ ปั๊มขนาด25 วัตต์ตัวนี้ สูบขึ้นมานะครับแล้วก็กระจายน้ำอย่างนี้ครับ โดยใช้ผักเนาะเป็นตัวกรองนี่ ผักมันก็ปลูกทุกอันเลยนะครับ ลงสลัดก็หย่อนไปนะสวยดีครับโตมาใบก็จะเขียวมากเขาได้น้ำที่ปลาดูนะครับ เสร็จแล้วก็ไหลลงตรงนี้ข้างในนี้ก็เป็น ข้างในเลี้ยงแม่อยู่ในนี้มีทุกปลามีปลาดุกปลานิลปลาทับทิม เอาแบบผสมผสานอยู่ในนี้ให้กินพืชกินผักแต่ว่าก็จะมีแหนแดงที่เลี้ยงไว้ข้างในนี้ครับเขาจะเลี้ยงแหนแดงไว้ คือเราไม่ได้ให้อาหารเขาก็หากินโดย นี่แหละมี แหนแดงเป็นอาหารเขามีตะไคร่มีอะไรเขากินเนาะก็เติมอากาศเหมือนกันนะครับ พ่วงสายอากาศมาจากบ่อนี้นะครับ เหลือมาก็เอามาเติมบ่อนี้ประมาณนี้ก็ทำเป็นบ่อพ่วงกัน2บ่อนะครับ เอาก็ นะครับเป็นอะควาโปนิกผสม ระบบBiofloc ใช้โดยจุลินทรีย์เลี้ยงปลานะครับ อันนี้ทดลองเลี้ยงในหน้าหนาวนะผมเลี้ยงแบบหนาวหนาวจัดเหมือนกันนี่ เลี้ยงปลาในนี้นี่ก็ ทีแรกเลี้ยงก็ตายอยู่ประมาณสักเกือบ 30% ครับเพราะมันน้ำมันเย็นเนาะ แต่ก็ตัวนี้รอดหมดแล้วนะครับตอนนี้เขาก็เริ่มบางตัวก็โตนะครับนี่ก็ โตดีขึ้นมานะครับ ก็เลี้ยงแบบ ไว้ในสวนเนาะ ผม ทำมี1บ่อ2บ่อ3บ่อ3ระบบที่แต่ละอันก็จะระบบแตกต่างกันไป นะครับระบบแตกต่างกันไป อยู่ในสวนนะครับ ในสวน ทดลองไว้ไม่ได้มีคนมาเฝ้านะครับ ปลายังเล็กอยู่ ก็ค่าไฟรวมแล้วนี่ก็ประมาณ300กว่าบาท ต่อเดือนนะเป็นงานทดลองไว้ว่า จะเป็นยังไงเนาะอันนี้ทดลองเลี้ยงในหน้าหนาวเนาะ จริงๆก็ มีนาปลายมีนาเป็นต้นไปคนจะเลี้ยงปลาแต่หน้าหนาวนี่ก็ ไม่เป็นไรนะครับปลาไม่ตายแต่ว่ามันก็จะโตช้าหน่อยแต่ว่าเรา เลี้ยงแบบผสมผสานก็พอ นะครับก็ ผักก็ไม่ได้มาดูแลเลยเขาก็โตดีนะครับผักไผ่ผักแพรวขึ้นช่ายปลูกได้หมดแหละครับเนาะผักน้ำพวกนี้ครับปลูกได้ ก็ เป็นระบบที่ทดลองไว้ครับ น่าสนใจนะครับงาน เพราะว่ามันก็ลดการดูแลเนาะเราก็ไม่อยากดูแลแล้วก็เลย ทำระบบนี้ขึ้นมาไว้นะครับ จะต้องทำดีกว่านี้อยู่นะครับ ถ้าเราหวังผลในแง่แบบอยากให้ปลามันโตแบบต้องเลี้ยงอย่างดี ผมไม่มีเวลาผมก็เลยกำลังจะประกอบชุดให้อาหารปลา ตัวนี้ ให้อาหารปลานะครับ ใส่กับไอโซลาร์เซลล์หรืออะแดปเตอร์ก็ได้นะครับก็จะเอาเนี่ยอาหารอะไรแบบนี้แล้วเอาติดตั้งไว้ใส่ติด timer ไว้แล้วก็จะให้ นะครับติด timer ไว้เราก็จะวางไว้ให้อย่างนี้นะครับเติมอาหารไว้ตรงนี้ ตั้งเวลาไว้ อันนี้กำลัง ประกอบชุดตัวนี้อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่า ทดลองเลี้ยงปลาดูครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะอันนี้เราเลี้ยงไว้กินนะถ้าเลี้ยงเป็นเศรษฐกิจเราจะต้อง ดีกว่านี้หน่อยนะครับหมายถึงว่าดูแลเอาใจใส่มากกว่านี้ทำจุลินทรีย์ให้ดีกว่านี้ อันนี้ผม ก็เอาจุลินทรีย์บ้านๆมาใส่นะ ทดลองดู แต่ตอนเอามาก็ปลาตัวเล็กนะครับนี่ก้อยตัวนี้ก็โต ประมาณเดือนกว่าแล้วครับนี่ก็โตอยู่นะครับ เพราะว่าเราสังเกตที่เขากินอาหารก็คือแหนแดงถ้าเราเอาลงเนี่ย ไม่เกิน 4-5 วัน ก็หายเกลี้ยงครับเขาก็กินแหนแดง นะแล้วก็เขากินตะไคร่น้ำข้างล่างด้วยครับ